วันนี้นะคะสายลมภูมิใจแล้วก็ดีใจที่นำเสนอรถ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสาม เกียร์ธรรมดา ราคาถูกนะคะ ถูกมากด้วยนะคะ ใหม่สมกับราคาเลยค่ะ เดี๋ยวสายลมพาชมและนำเสนอค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายลมนะคะสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้สายลมภูมิใจที่นำเสนอรถคันนี้นะคะ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสาม เกียร์ธรรมดานะคะ เพราะว่าหลายๆคนชอบถามว่ามีแต่เกียร์ออโต้อยากได้เกียร์ธรรมดาบ้างนะคะ แล้วก็ภายในก็ยังใหม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวสายลมพาชมค่ะ ตัว E เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้า ค่ะ ด้านหลังด้วยนะคะท่านผู้ชม ลมพาชม แล้วก็ซื้อเงินสดเงินผ่อนได้นะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สายลมพาชม แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงด้วยนะคะ พร้อมกับเลขไมล์ เกียร์ธรรมดานะคะท่านผู้ชม อ่า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ปี สองพันสาม นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน แปดหมื่น สามร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลนะคะท่านผู้ชม เกียร์ธรรมดา แอร์ก็เย็นปรับได้ปกตินะคะ อ่า เกียร์ธรรมดา หัวเกียร์ก็ ไม่มีปัญหาไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ขับง่ายขับคล่องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อ่า เห็นไหมคะท่านผู้ชม กระจกปรับนะคะ ด้านข้างขวาซ้ายนะคะ ได้ปกตินะคะ เดิมๆเลย เดี๋ยวสายลมจะพาดูห้องเครื่องด้วยนะคะท่านผู้ชม อืม สตาร์ทเครื่องโชว์ กระจกปึ๊บปั๊บหมุนได้เรียบร้อย ส่วนมากจะรีวิวแต่เกียร์ออโต้นะคะ หลายๆคนก็จะถามว่าเกียร์ธรรมดาไม่เห็นมีเลย อยากจะขับเกียร์ธรรมดาบ้างนะคะเนี่ยค่ะ ปี สองพันสาม นะคะ คงความเดิมไว้นะคะ อ่า โอเคไหม โอเค ค่ะ เดี๋ยวพาดูข้างหลังด้วยค่ะท่านผู้ชม กระจกขึ้นลงได้สบายนะคะ อ่า ขึ้นลงได้ทุกบาน เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องกระจกไม่มีอะไรนะคะ ปรับให้นะคะ นี่เดี๋ยวพาดูด้านหลัง คันนี้นะคะไม่เคยติดแก๊สนะคะ เติมน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าห้า นะคะท่านผู้ชม เออข้างหลังก็กว้างนะคะ อุปกรณ์ก็ครบ ค่ะ อุปกรณ์ครบนะคะ แม่ลงแม่แรงครบเลยนะคะท่านผู้ชม มีที่รองข้างหลังด้วยเวลาใส่ของนะคะ รับน้ำหนักได้ โอเค ราคาคันนี้นะคะ ราคาพิเศษเลย สู้กับหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวกำลังมา TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสาม เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ พบกันใหม่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ สวัสดีค่ะ